เขียนตัวเลขฮินดูอารบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน มีภาพมาให้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แถวละ 10 นะคะ นับเพิ่มทีละ 10 ค่ะ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 นับเพิ่มทีละ 1 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 90 กับ 9 เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอารบิกได้ 99 เขียนเป็นตัวเลขไทย 99 เขียนเป็นตัวหนังสือ 99